ไม่เจอยายซังเลย เพิ่งมาเลยครับ น้องน้อยหน่า พ่อยายซางอยู่ไหนพ่อยายซางอยู่ต่างประเทศครับ หึ มางานอะไรคะ งานการครับอุ๊ เนี่ยอย่าส่งมาแต่ก็ต้องเล่น คิดถึงแหละครับคิดถึงเหมือนกัน อืม มาลาบา แม่ปุยใส่เป็ด งานนี้หายงอนยัง งานนี้งอนอะไรอ่ะ ยังไม่ทำอะไรงานนี้เลย อืม Today is my graduation day. Congratulations to you. พรุ่งนี้งานเช้าไหมครับเช้าครับ หึแม่ปุ๋ยมาเหรอครับ แม่ปุ๋ยสวัสดีครับ สวัสดีจากจีนครับแม่ปุ๋ย แม่ปุ๋ยวันนั้นเตดูแลโฟร์อย่างดีนะครับแค่ยังโอไก่กินไปขวดเดียวเอง เขินไม่กล้าพูดแล้ว ตื่นเลย พี่เตเลี้ยงแอลมอนโปรเกรสยัง วันนั้นเจอแอลมอนโปรเกรสที่ตึกใช่ไหมเราเพิ่งเจอไปครั้งเดียวแล้วก็คุยกับคนหนึ่งนานมากแล้ว แอลมอนอย่างงู้นอย่างนี้เขาบอกว่าโปรเกรส คือมีสองอะก็ยังผิดอะคิดดูโอกาส50-50ที่จะถูก ก็ยังผิด คือคุยนานเลยนะคุยแบบถามไทยสารทุกข์สุขดิบถามว่าเป็นลูกเต้าเราใครเรียนที่อะไรยังไงถามเยอะคุยเยอะเลย เรียกอัลมอนด์ ผมโปรเกรสครับ เครียดเลย กาฟู สวัสดีครับสวัสดีครับ ให้ดูวิวที่เมืองจีน พี่เจอน้องพอยังเต้เคยไปดูหนังกับพอครั้งหนึ่งตอนนั้นไปดูแบบเหมือนเต้ชวนมิกไปดูใช่ไหม มิกกับคีนแล้วมิกกับคีนก็ชวนมาเพิ่มอีก3คนคือ พอกีตาร์แล้วก็แอชตัน ก็เลยเป็นเตมิกคีนแอชตันกีตาร์พอ ดูเรื่องเดดพูลกันเป็นไงอายุใกล้เคียงกันหมดเลย หมายถึงอายุทั้งหมดบวกกันนะใกล้เคียงกับเตเลย คิดถึงอย่าสั่งคิดถึงครับ พี่เตวันนั้นภูวินเมาอกไก่ปะ ไหนตัวไหนนะครับ ภูวินกินอกไก่เยอะมาก ริวไปกินข้าวกับองค์ชายก็ เสร็จจากการ ร่ำเรียนวิชากันใช่ไหมครับก็ ไปทานข้าวกัน ยกเว้นองค์ชายณนนท์ที่มีราชองค์การอื่นก็เลยไปทำองค์การอื่น แต่พวกเราทั้ง6คนที่เหลือก็ไปกิน ไป เสวยอาหาร เมืองญี่ปุ่นกันครับ หนูชอบพี่โชนมากได้เดี๋ยวพี่หาโอกาสไปบอกพี่โชนได้นะ พี่โชนคนไหนนะ น้องพอ น้องพอกี่ขวบแล้วนะ จำได้ว่าคือมันเป็นที่นั่งมันจะเป็นแบบคู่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 ใช่ไหม เต้ไม่นั่งกับพอเหมือนถ้าจำไม่ผิดเต้นั่งกับกีตาร์มั้ง ใช่นั่งกับกีตาร์แล้วเต้ก็ตื่นเต้นตอนที่เพลง Bye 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 ของ NSYNC ขึ้นแล้วกีตาร์ก็ถามว่าเพลงอะไรล่ะครับ แล้วพอเต้ดู ปีของเพลงที่ปล่อยมาเพลงนี้มีอายุประมาณ20 ปีแต่กีตาร์อยู่แค่15เลยจบเลย อาบน้ำหรือยังยังเลยครับ เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ ว่าเตอยู่ที่ไหน ตอนแรกจะเล่าเรื่องอะไรนะเยอะแยะมากเลยลืมไปหมดแล้วเพราะว่ามันดึกแล้วแล้วมันก็เลยลืมไปเลยว่า จะเล่าอะไรเดี๋ยวนึกออกแล้วค่อยบอกนะครับ เพราะวันนี้ไป เขาเรียกว่าไปดินเนอร์กับ ที่ทำงานมา ก็เลยมีความ ใช่ครับ ก็เลย นึกไม่ออกว่าจะเล่าเรื่องอะไรถ้าใครพิมพ์อะไรมาจี้จุดเดี๋ยวจะเล่า แต่ถ้าไม่จี้จุดก็จะไปใน5 6 7วิบากกรรมจอยหมายความว่าไง น้องเอเอมีแต่คนแย่งเป็นพ่อนะคะ เห็นแล้วมีคนแย่งจะเป็นพ่อเอเอ ถึงเราจะไม่รู้จักกันแต่ว่า ต้องต่อคิวนะครับ <laughs> ฟอสน่ารักไหมรู้เลยนะเมนใคร ไปฟิตเนสกับฟอสแล้วก็ไปกินข้าวกับฟอสไม่ค่อยได้ไปกับฟอสสองคนแบบเนี้ย แต่ฟอสแบบฟอสเป็นคนตลกกว่าที่คิดเหมือนกันนะ น่ารักฟอสน่ารัก สั่งกินข้าวกันเยอะมากแต่ไปกินฟิตเนสเสร็จไปกินข้าวกับฟอสใช่ไหมสองคน มีพี่คนตามมาจอยด้วยแป๊บนึงแต่เขาไม่ได้กินเท่าไหร่เขาไม่ได้สั่งเลยมั้งเต้กับฟอสสองคนประมาณ 3,900 กินอะไรกันกินเยอะกินจนจะแบบพุงแตกอะ พอฟอสบอกว่าถ้าเล่นเยอะแล้วก็กินเยอะได้ โอเค ไปอาบน้ำดีกว่า ให้ดูห้องน้ำใหญ่ปะ เอาไปไหนดี นี่มีไฟไหมเนี่ย โอ้ มีด้วย หล่อเลยหล่อเลย วันนี้สกินแคร์ตัวไหนไปใคร วันนี้เป็นการมาที่เตรียมตัวน้อยมากเพราะว่าอยู่ไม่กี่วันอยู่แค่3วันก็เลย ไม่ค่อยได้เตรียมของมา LL หรอ แต่วันนี้ก็จะออกจากห้องน้ำต้องเอาไฟด้วย ตอนนี้ภาพเป็นไงรู้ไหมเนี่ย LOL อ่ะ L จะให้พูดคู่ไหน วันนี้พกอะไรไปเช็ดหน้า กนยครับ โอ้ มีคนมา อ๋อครับ